คนข่าวมองข่าว ดำเนินรายการโดย คุณผ่องพันธ์คงพูนเพิ่ม และคุณสุคนชัยอารี
สวัสดีท่านผู้ฟังครับผมครับคนข่าวมองข่าวก็มาอยู่กับท่านเช่นตามปกตินี่แหละครับนะฮะ จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้เราพบกันวันพฤหัสบดีที่2มีนาคมพุทธศักราช2566ขึ้น11ค่ำเดือน4ปีขาน ก็เช่นเคยครับอยู่กับผมสุคนชัยอารีนะครับ เอ้า อย่างที่ทราบนะฮะตอนเช้าก็อากาศเย็นๆนะฮะพอตอนเย็นอากาศก็ร้อน นะก็ฤดูกาลผ่านไปแล้วนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับ ฤดูหนาว นะก็ตามมาด้วยฤดูร้อนความจริงไม่เรียกฤดูร้อนอ่ะฤดูฝุ่นละอองเป็นพิษ ฤดูไฟป่า นะฮะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะถูก ป่าถูกตัวกันนะครับ ก็ไม่รู้ละเอา เป็นอันว่า ฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะปกติก็จะประกาศเป็น หน้าแล้งแล้วล่ะครับนะฮะ แต่ว่า บนยอดดอยยอดภูอะไรก็ยังเย็นๆอยู่สบายๆนะครับแต่ว่าตอนสายหน่อยก็ร้อน นะครับ ปรากฏว่าคนกรุงเทพนครไม่ได้ใส่เสื้อหนาวเลยปีนี้ นะครับ ใส่ได้ยังไงล่ะ มันร้อนตับแกลบเลยว่างั้นเถอะนะครับนะภาคใต้ยังมีฝนนะ ยังมีฝนตกหนักเนี่ยวันที่2ถึงวันที่5เนี่ยครับ วันนี้ถึง วันที่5เนี่ยนะฮะ จะมีฝนฟ้าคะนองนะฮะนี่บอกอย่างนี้ มา 2-3 วันแล้วครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะเมื่อวานก็โทรไปคุยกับ พรรคพวกกันที่อยู่ภาคใต้ก็บอกไม่มีแล้งตับแลบเลยร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝนยังไม่มาวันนี้มาแล้วเตรียมการได้เลยนะฮะ เอ้าเรื่องอื่นๆวันนี้เยอะมากนะ ข้าราชการก็ได้เฮเฮยังไงอ่ะอบต.ก็ได้เฮ นะ สภาท้องถิ่นนะ เอ้า ทีนี้ บอกกันเป็นหัวข้อย่อยๆไปก่อนก็แล้วกัน นะครับประเดี๋ยวก็จะมาทบทวนดูว่าที่บอกไปนะจำได้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ กินลูกชิ้นระวังนะ ลูกชิ้นเหี้ยนะ บ้านผมเนี่ยนะถ้าเขาใจตัวพวกนี้เขาไม่กินกันนะมันเหม็นคาวมันเหม็นสาบ นะแต่เดี๋ยวนี้จะไปรู้ได้ไงตัวไหนเหี้ยตัวไหนบ้องตัน นะ ตัวไหนอะไรเนี่ยนะครับเขาก็ไม่กินนะครับพวกนี้ฮะเพราะถือว่า มันมองแล้วก็น่าเกลียดแต่ว่าถ้าอยากจะไป เอา พวกเนื้อเหี้ยอะไรไปทำลูกชิ้นลูกเชิ้นอะไรเนี่ย ระวังหน่อยนะ ไปแถวนั้นนะฮะแถวสภาสภาไม่ได้แล้วของเดิมที่เดิมนะฮะ ทำเนียบเอาทำเนียบเยอะมากครับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์คุณขับรถไปที่นั่นจะเห็น เยอะเลยนะครับ ที่บางเลน ท่านผู้ฟัง รายการก็บอกมาว่า ตัวเหี้ยที่นั่นเยอะ ขนาดขับรถมอเตอร์ไซค์นี่ต้องระวังเลยนะครับ เพราะมัน จะไปชนมันเข้า บางทีมันก็ข้ามถนนข้ามจะพ้นมันหมุนกลับมาทันทีเลยเนี่ย เยอะมากเลยครับเยอะมาก นะครับแต่ว่าตอนนี้แหม มันเป็นใช่อย่างนี้แหละคนไทยเราอะ ชอบดัดแปลงอะไรแปลกๆทำเล่นหาผลประโยชน์หากินกันแบบชนิดที่ไม่ได้ นึกถึงอะไรทั้งสิ้นนะได้เงินอย่างเดียวเอาอะนะเอาเนื้อเหี้ยมาทำ เป็น ลูกชิ้นแต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำลูกชิ้นนะแต่ว่าเอามาปิ้งขาย นั่นแหละก็คล้ายๆกันเนี่ยนะครับ อ้าว นี่ วันนี้ตอน 10 นาฬิกานายกนะครับ เขาก็ ไปที่ไหนอะไปที่อุดรนะฮะ ไปกับใครอะไปกับคู่หูแล้วครับพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดานะครับ ธนกรวังบุญคงชนะ พีรพันธ์สารีรัฐวิภาค เลขาคนนี้เป็นเลขานะฮะ ก็ ไปเป็นประธานในพิธีโครงการสัมมนา บทบาทท้องถิ่นกับการกระจายอำนาจเพื่อการ ไปต่ออย่างยั่งยืน ตอนนี้เห็นว่าจะมี งบโน่นงบนี่ออกกันอุตลุดเลยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีที่นั่นชื่อนายวันชัยคงเกษม ก็ หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการบริหารท้องถิ่นที่ปรึกษา ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเข้าร่วมรับฟังจำนวนถึง 5,000 คน มีข่าวดีใช่ไหมล่ะ นะ นี่ก็บอกว่าบิ๊กตู่บุกเมืองเสื้อแดง นะครับ ประชาชนก็ไปให้กำลังใจร่วมกันให้กำลังใจลุงตู่สู้สู้ สู้กับอะไรล่ะสู้กับความยากจนของพี่น้องประชาชนได้ไหมอ่ะ นายกตอบกลับไปว่าก็ขอให้ช่วยกันสู้เช่นเดียวกันขอให้สู้เพื่อประเทศชาติ สู้ด้วยกันมาสู้ด้วยกันว่างั้นเถอะนะฮะ ส่วนบรรยากาศการรักษาความปลอดภัยไปเป็นไปอย่างเข้มงวดตั้งด่านจุดตรวจ จุดสกัดค้น บุคคลที่จะ เข้ามา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยกวดและก็สแกนเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนกลุ่มเสื้อแดง เข้ามาเคลื่อนไหว นะครับ ไปกลัวทำไมประชาชนเหมือนกันนะ นอกจากนี้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็ได้ตั้งศูนย์ดำรงธรรม เพื่อรับเรื่องร้องเรียน ไว้ นะครับที่ด้านหน้าก่อนถึงที่ประชุมก่อนถึงหอประชุมมหาลัย ราชภัฏอุดรธานีนะฮะประมาณ3กิโลก็ซึ่งก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงแต่อย่างใดแต่กลุ่มต่อต้าน พวกเหมืองแร่ โปแทสนะฮะประมาณ20คนเดินทางไปถึงยื่นเรื่องและก็จดหมายร้องเรียนซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ได้ตั้งศูนย์ดำรงธรรมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับหนังสือร้องเรียน นะครับ ก็ส่วน บริเวณภายในห้องประชุมก็มีการตรวจค้นและก็สแกนบุคคลที่เข้าไปในหอประชุมอย่างเข้มงวดโดยทุกคนต้องผ่านเครื่องตรวจ เครื่องสแกนเนี่ยติด สติกเกอร์นะตรวจค้นกระเป๋าเพื่อค้นหาอาวุธอย่างละเอียด ภายในงานก็จัดเตรียมเก้าอี้ไว้สำรองนะให้สมาชิกสภาท้องถิ่นข้าราชการและพนักงาน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วม 5,000 ที่นั่งนะครับ ส่วนบริเวณกลางตรงกลางก็จะให้มีการเตรียมเจ้าหน้าที่ถือธงชาติไทยที่มีตราสัญลักษณ์กระทรวงมหาดไทยสมาคม องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยไว้ตลอดเส้นทางเพื่อให้นายกรัฐมนตรี เดินลอดเข้าไปในหน้าเวทีก่อนที่จะเปิดเพลงมาร์ช เป็นการต้อนรับนะครับ อย่างไรก็ตามว่าที่น่าจับตาดูนะว่าการเดินทางของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้มีการประกาศขึ้นเงินเดือนค่าตอบแทนให้ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ให้กับข้าราชการ ไม่ใช่ให้กับองค์กรบริหารส่วนตำบล อบต.นะฮะทั่วประเทศหรือไม่ นะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้นี่ นายพีรพันธ์ก็ รับเรื่องแล้วก็ส่งให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาขั้นตอนทั้งนี้ก่อนที่จะพบปะกับ พบปะท้องถิ่นได้มีการฉายสไลด์ผลงานของรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายเอาให้ละเอียดนิดหนึ่งนะก็บุก แดนเสื้อแดงเนี่ยก็บอกสมัยก่อนที่ใคร ผ่านเข้าไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเดี๋ยวก็มีการประท้วงกันนะตอนนี้เจ้าที่ทำงานหนักในที่สุด สุดท้ายนี่ชื่นชมผู้นำท้องถิ่นที่ช่วยดูแลประเทศนะฮะ ดูแลความ ทุกข์ของประชาชนพร้อมทิ้งท้ายก่อนจบการปาฐกถาว่าพูดนานเหนื่อยก่อนประกาศข่าวดีให้ ขึ้นค่าตอบแทนเจ้าที่อบต.เช่นนายกอบต.รองนายกประธานสภา ประธานสมาชิกอบต.ในสัปดาห์หน้าเลยโอ้โหเอาไปเลยคะแนนเสียง แต่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่หาเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ก็จะขึ้นค่าตอบแทนให้เต็มที่เลยนะครับ เพราะทราบดีว่า เทศบาลใช้งบพัฒนาท้องถิ่นเยอะ ก่อนทิ้งท้ายพูดมาไม่ได้มาหาเสียงนะแต่เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำมาโดยตลอด